สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา มื้อนี้พาพี่พาน้องมานาคือเก่าครับ แต่ว่ามื้อนี้มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ครับสิเฮ็ดมื้อนี้สิเฮ็ดเรือ เรือเพื่อสิเอาไปลงในสระน้ำเฮา เฮ็ดแบบง่ายๆครับพี่น้อง อันดับแรกก็ต้อง อันนี้ท่อ พี วี ซี หกนิ้วครับ ตัดครึ่งก่อน เพื่อใส่เป็นสองท่อน ทำเรือแบบง่ายๆครับพี่น้อง เฮ็ดแบบบ่ต้องไปซื้อเรือ เฮ็ดแบบง่ายๆแต่ใครอยากประหยัดกว่านี้ก็ได้ครับ เอาขวดน้ำ ที่ กิน ได้สองอันสองท่อน อุดหัวอุดท้าย อันนี้ใส่แบบบางครับ ท่อบาง อุดหัวอุดท้ายสี่อัน กาว เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปครับ ว่าจะเป็นจังได ก็สิทากาวครับพี่น้องต้องทำความสะอาดจังหน่อย อันนี้ใส่แบบบางครับ ท่อบาง อุดหัวอุดถ่ายสี่อัน กาว เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปครับ ว่าจะเป็นจังได ก็สิทากาวครับพี่น้องต้องทำความสะอาดจังหน่อย เพื่อ บ่ให้มันหลุด น้ำสิบ่ได้ซึมเข้าได้ครับ ทากาว โอ้แน่นแท้ นี่ก็ทากาวครับพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆครับ ทากาว นี่คือสิ่งประดิษฐ์ เราบ่ได้ไปหาซื้อครับ เพื่อสิทำเรือ ให้เด็กน้อย พายเล่นในสระน้ำ ถ่ายอยู่บ่ เรียบร้อยเป็นหนึ่งอัน แตกวะ
มาทำไมอายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลาหนีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนทางหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวกราไทยไปเมื่อเดือนเก้าทั้งสุขสะกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าอับอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันจังน่าสงสารเสียนี้ก็ไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ทีนี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า มันคนจนต้องทนตรากตรำหน้าดำเหมือนถ่าน
มาทำไมอายบ้านนาเล่านวลน้อง
แล้วนาจะวัดอย่างไรเล่าน้อง
ไม่ต้องกลับคืนมา
โทษพี่ก็อยากใบหน้าใส
ไว้จะไปไม่ลา หนีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวง
ผิวเนื้อนมไข่ ให้เขามอง
ทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง
ให้สาวเขาจองจะต้องเสียใจ
เจ็บในสวงพุ่มพวงโดนจากทิ้งเที่ยวคลาไกล
เกิดมาอยากเห็นเป็นแค่
ไปเมื่อเดือนเก้า
จักกรรม
จัก ประกาศกลับมา
หรือกรรม โคจร
ทำไม
ท้องทางแดดร้อนหากทอดเหงื่อไหล
คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้า จึงเดินเศร้าหดหาย
โทพี่ก็อยากจะมีแฟน
นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน
แต่เขารักแข่งจนอ่อนใจ แล้วใครเล่าใครสนใจ
จับได้ไหมเป็นคุณนาย
จับกัน
วัน ช่างน่าสงสาร